โอเล่ กุนนาร์ โซชาบอกก่อนหน้านี้ว่า หากทีมได้นักเตะใหม่เข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายรอบนี้ ถือว่าเป็นโบนัส และดีลการกลับมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดของคริสเตียโน่ โรนัลโดมันยิ่งกว่าโบนัสที่โซชาพูดถึงอีกครับ คริสเตียโน่ โรนัลโดค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงปี สองพันสาม ถึง สองพันเก้า เขาสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ สาม สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย ลีกคัพ สอง สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย และฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก หนึ่ง สมัย แถมโรนัลโดยังสามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์สมัยแรกของเขาในวัย ยี่สิบสาม ปี ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมกับเรอัลมาดริดในปี สองพันเก้า ด้วยค่าตัว เก้าสิบสี่ ล้านยูโรครับ ที่เรอัลมาดริด ซี อาร์ เซเว่น สามารถคว้าถ้วยรางวัลได้ถึง สิบห้า รายการในการเล่นอาชีพที่สเปน รวมถึงแชมป์ลาลีกา สอง สมัย แล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สี่ สมัยครับ ทำสถิติเป็นนักเตะที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของสโมสรเรอัลมาดริด รวมถึงสามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้อีก สี่ สมัย ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโร โดยตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่กับยูเวนตุส เขาสามารถคว้าถ้วยรางวัลได้ ห้า รายการตลอด สาม ฤดูกาลครับ ข่าวลือการย้ายทีมของโรนัลโดมีมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว ที่ทั้งโลกต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาทำให้ยูเวนตุสต้องการที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าเหนื่อยของโรนัลโดลง และกลายเป็นว่าในซัมเมอร์นี้มีการรายงานข่าวว่าโรนัลโดต้องการจะย้ายทีมครับ ซึ่งมันตรงใจกับทางยูเวนตุสพอดีที่ต้องการจะได้ค่าธรรมเนียมในการย้ายทีมของโรนัลโดดีกว่าปล่อยไปฟรีๆในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าครับ ในซัมเมอร์นี้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงสร้างดีลแห่งประวัติศาสตร์ด้วยการเซ็นสัญญากับลีโอเนลเมสซี่แบบฟรีๆ และพวกเขากำลังสร้างทีมรวมดาราซูเปอร์สตาร์โลกลูกหนัง ทำให้มีข่าวว่า เปแอสเช ต้องการที่จะดึงตัวโรนัลโดไปร่วมทีม เพื่อสานฝันแฟนบอลหลายๆคนครับที่อยากเห็นโรนัลโดเล่นร่วมกับเมสซี่ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้ว เปแอสเช ก็ได้ออกมาบอกว่าพวกเขาไม่มีแผนที่จะดึงตัวของโรนัลโดเข้าร่วมทีมแต่อย่างใดครับ ทำให้จุดโฟกัสมันไปอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกลายเป็นทีมที่มีกระแสข่าวแรงมากๆในช่วงก่อนปิดดีล เนื่องจากพวกเขาพลาดดีลของแฮร์รี่เคน ประกอบกับทีมเรือใบสีฟ้าต้องการกองหน้าตัวเป้าพอดิบพอดีครับ แต่ว่าทางของเรือใบสีฟ้าไม่ต้องการที่จะจ่ายเงินจำนวน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่ยูเวนตุสต้องการ เนื่องจากพวกเขาอยากได้ตัว ซี อาร์ เซเว่น แบบฟรีๆครับ แล้วก็มีรายงานข่าวว่าทางโรนัลโดเองเป็นคนแจ้งกับเฮอร์เก้เมนเดส เอเย่นของเขาว่ามีความสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมเรือใบสีฟ้าครับ มาซิมิเลโน อัลเลกรี กุนซือของทีมยูเวนตุส ก็ได้ยอมรับว่า ตัวของคริสเตียโน โรนัลโดได้มาพูดกับเขาตรงๆว่าต้องการจะย้ายทีม และทางยูเวนตุสก็ยอมรับการตัดสินใจในครั้งนี้ของโรนัลโดนะครับ ทำให้เขาไม่ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมในมื้อสุดท้าย และก็จะไม่มีชื่อในเกมที่เจอกับเอมโปลี ข่าวการซื้อขายของโรนัลโดครับถูกรายงานมาเป็นระยะระยะและดูเหมือนว่าเขาจะย้ายไปใส่ชุดสีฟ้าของเมืองแมนเชสเตอร์แต่ว่าสุดท้ายแล้วมีการรายงานออกมาว่าจริงๆแล้วทีมปีศาจแดงนี่แหละครับที่ยื่นสัญญาให้กับเฮอร์เก้เมนเดสไปตั้งแต่เมื่อคืนวานและทางตัวของโรนัลโดเองก็แสดงความชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ทางโอเลกุน่าโซชาครับได้พูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดว่าคริสเตียโนโรนัลโดน่ะเหรอเรามีการติดต่อที่ดีต่อกันบรูโน่ก็มีการพูดคุยกับเขาแล้วและก็รับรู้เรื่องราวของเขาถ้าเขาอยากจะย้ายออกจากยูเวนตุสเขารู้ว่าพวกเรารอเขาอยู่ที่นี่ ถ้าถามผมคริสเตียโนคือตำนานของสโมสรแห่งนี้เป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของพวกเราผมได้ลงเล่นร่วมกับเขาถ้าผมได้โค้ชเขาเมื่อผมเป็นผู้จัดการทีมมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากที่มีข่าวว่าโรนัลโดแสดงความชัดเจนว่าไม่ต้องการที่จะย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมเรือใบสีฟ้าก็ได้ถอนตัวออกจากดีลนี้ในทันทีและก็เหลือเพียงแค่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นในการเจรจาในครั้งนี้ โดยที่ทางบอร์ดบริหารครับก็ได้หารือข้อตกลงต่างๆนะครับทั้งเรื่องค่าตัวของโรนัลโดกับยูเวนตุสพร้อมกับค่าเหนื่อยด้วย หลังจากนั้นไม่นานครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ประกาศข่าวดีกับแฟนๆผีแดงว่าทางสโมสรสามารถคว้าตัวของคริสเตียโนโรนัลโดกลับถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้วยสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม ดีลของโรนัลโดครับต้องยกความดีความชอบให้กับบรูโน่ เฟร์นันด์สที่เขาเป็นคนติดต่อโรนัลโดไปครับแล้วก็มีการพูดคุยเชิญชวนให้ย้ายกลับมาอยู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งมันก็เหมือนกับตอนที่บรูโน่จะย้ายเข้ามาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับก็มีการพูดคุยกับโรนัลโดและตัวของโรนัลโดเองก็เป็นคนแนะนำให้บรูโน่ย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของดีลโรนัลโดที่ comeback สู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แฟนๆปีศาจแดงคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางของ Kick Off นะครับใน Facebook Fanpage ก็กดไลค์กด Follow กันด้วยทาง YouTube รบกวนกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Kick Off นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ